พ่อคะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
พ่อคะน้อย น้อยมัดร่วมค่ะพ่อมื้อนี้เขามันมาขอนอยู่ท้ายๆเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ค่ะ ตัวเน้นตัว ตัวเน้นตัวจับคู่บ่เข้าแต่ว่าไปเข้าสายรูดสายวิ่ง
ครับ
เข้าสายรูดสายวิ่งสี่เก้าเก้าสี่ แล้วก็สามแปดแปดสามแล้วก็มาสี่แปดแปดสี่เนาะพ่อเนาะ
ครับ
ประมาณนี้ เฉพาะกิจกับเขาเจ็ดหกหกเจ็ด
จับ
มื้อนี้เขาสายรูดสายวิ่งเบิดท่านผู้ชม จ้า เอาเดี๋ยวไปเมืองมือวันที่ยี่สิบนำกันเนาะพ่อเนาะว่ามันจะเข้าตัวใด
ครับ
ไปดูด้วยกันเลยค่ะเอา เอาพ่อเอาพร้อมแล้วค่ะพ่อค่ะ
เอา รับมันสักกัน
เอาลักสะก่อนเนาะ
ครับ
หลัก
สามสี่ห้าหกเจ็ด
สามสี่ ห้า หก เจ็ด
ตัวจับคู่กับแปดเก้าศูนย์หนึ่งสอง
แปด เก้า ศูนย์ หนึ่งสอง
จับจับคู่กับสามแปดสามเก้าสามศูนย์ มานี่ละ สามหนึ่งสามสองมานี่ละ
พ่อให้วิ่งลูดตัวใดนี่
วิ่งรูดสามสี่ห้านี่ละ
สามสี่ ห้า โอ้มือนี้มือมืออื่นอย่าไหลไปใส่ท้ายเด้อเนาะให้อยู่ต้นต้น
เออจับปูเอากันวิ่งแต่เทศพ่อหอดก็จับไปเรื่อยๆรถปู
จ้า
ก็ได้
จับคู่ สามแปดเลยมันบ่พอ
สามแปดสามเก้าสามศูนย์สามหนึ่งสามสองลงมานี่ละ
สามแปดสามเก้าสามศูนย์สามหนึ่ง สามสอง สี่แปด สี่เก้า สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง ห้าแปด ห้าเก้า ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสองเอาจับให้แค่นี้เนาะพ่อเนาะ
ครับ
นอกหมู่นั้นลักหกลักเจ็ดก็จับเอาคือกันนี่แหละค่ะท่านผู้ชมค่ะแต่ว่า พ่อพงเพิ่นจับให้แค่นี้นะคะ เพราะว่าตัวเลขแนวทาง จับหลายๆมันสิหลายโพด แต่ถ้าสมมติว่ามันออกคือจังมือนี่ก็คือมันสิไปหย่อนอยู่ท้ายเนาะพ่อเนาะ
ครับ
แต่ว่าแต่ก่อนมันอยู่ต้นๆเอ้าจักมันสิออกตัวใดเฮาก็บ่รู้จักเนาะพ่อเนาะ จ้ะ เน้นสามสี่ห้ามันบ่พ่อ
ครับ
จ้า ตัวตัวเลขตัวเลขจับคู่นี่พ่อเน้นตัวใดบ่พ่อ
มันก็คือเก่านั่นล่ะว่าจักตัวเน้นดอก
ว่าจักตัวเน้นเนาะ
ครับ
<laughs> มันหลายน้อยเนาะพ่อเนาะ
ไม่ ครับมันน้อยมันร่วมเนาะ
มัด เอ่อมัดรวมน้อยมัดรวมค่ะท่านผู้ชมค่ะเพราะฉะนั้นก็ เน้นเลขหลักไว้ สามสี่ห้าหกเจ็ดนี่ล่ะ ตัวประกบก็สิมีแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ค่ะ เอาหนูขออนุญาตทบทวนตัวเลขของพ่ออีกเทื่อนึงเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ค่ะตัวเลขแนวทางฮานอยมัดรวมของพ่อพรหมมืออื่นค่ะท่านผู้ชมค่ะ พ่อพรหมให้เลขหลักมาสามสี่ห้าหกเจ็ดนะคะตัวประกบคู่ก็คือแปดเก้าศูนย์หนึ่งสอง พ่อพรหมให้วิ่งลูดเน้นที่สามสี่ห้า ท่านผู้ชม มักหกเจ็ดเพิ่มก็ไปจับคู่ใส่กันได้เนาะค่ะเนาะ
ครับ
ก็ กับจับคู่ใส่กันก็ดีก็ลูดด้วยเนาะพ่อเนาะมันตัวเลขก็หน่อยลง
ครับ
ค่ะสำหรับจับคู่ก็สิมีสามแปดสี่แปดห้าแปด สามเก้าสี่เก้าห้าเก้า สามศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์ สามหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งสามสองสี่สองห้าสอง ตัวเลขทั้งหมดสิบห้าชุดเนาะค่ะเนาะ
ครับ
ค่ะอันนี้คือน้อยมัดรวมของมืออื่นเล่นได้ทั้งน้อยเฉพาะกิจพิเศษปกติ วี ไอ พี ค่ะท่านผู้ชมค่ะ อันนี้คือตัวเลขแนวทางของพ่อพรหมที่ ฮานอยมัดรวมให้ประจำทุกมือค่ะท่านผู้ชมค่ะเอาท่านผู้ชมกับพิจารณาอีกเทื่อนึงตัวเลขแนวทางก็มีเข้ามีหลุดเป็นของธรรมดา กับท่านผู้ชมกับพิจารณาเอาเนาะพ่อเนาะ
ครับ
จ้ะพอมีหยังฝากถึง เอฟ ซี บ่
จะซื้อ
เว้าเลยเว้าหลายๆก็ได้
คือเก่านั่นล่ะให้ซื้อพิจารณาเบิ่งมักแต่จังซื้อบ่มักก็ผ่านไปก็บ่เป็นหยังมันแต่ว่าเลขนี่มันก็ ห้าจังนึงมันก็เข้าห้าจังนึงมันก็ลดเนาะซื้อเท่าละบาทสองบาทไปก็ได้ดอกบ่ซื้อหลายดอกคันห้าซื้อมาหลายก็ ห้ามันบ่ออกมันก็เสียหลายเนาะ
จ้าแม่นอยู่พ่อ
ก็ทำนั่นล่ะครับขอให้โชคๆมันๆลำๆเรื่อยๆทุกผู้ทุกคนนั่นล่ะอยู่ดีมีแฮงทุกคนเด้อ ครับ
จ้า <laughs> เอาพ่อ สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปตัวเลขแนวทางฮานอยมัดรวมของพ่อพรหมเนาะค่ะเนาะ ก็ขอกราบขอบพระคุณพ่อที่ให้ตัวเลขแนวทางมากคือเก่าล่ะ
ครับ
เจอกันใหม่คลิปหน้าคือมืออื่นทะเลขฮานอยเข้าตรงเป๊ะหนูก็สิฟ้าวโทรหาพ่อทันที ขอให้เข้าขอให้แตกขอให้ปังมืออื่น
ครับ
ขอให้ย่าโยนหน้าโยนหลังให้ตามที่พ่อกำหนดคือสามสี่ห้าเป็นหลักเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ค่ะสำหรับคลิปนี้แอดก็ขอจบการนำเสนอไว้เพียงแค่นี้เจอกันใหม่คลิปหน้าผู้ใดที่เข้ามาพบพ่อคลิปนี้ก็ให้กดติดตามไว้เนาะพ่อเนาะกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้ เพื่อจะได้บ่พลาดข่าวสารใหม่ๆตัวเลขเด็ดๆจากทางช่องเนาะค่ะเนาะ กดแชร์ออกไปให้ผู้อื่นได้มารู้จักนำแหน่เนาะพ่อเนาะ
ครับ
เออให้เพิ่นมามีโชคมีหมานนำแหน่ให้เพิ่นรู้จักอ้าวเลขฮานอยพ่อพรหมตัวนี้เข้าแม่นดีอิหยังประมาณนี้นะคะ ก็สำหรับมื้อนี้ก็ขอจบการนำเสนอไปเพียงแค่นี้ขอบพระคุณมากค่ะพ่อคะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
จ้า ค่ะท่านผู้ชมค่ะนี่คือตัวเลขแนวทางของพ่อพรหมเนาะค่ะเนาะ แอดจะ เพิ่มเติมเสริมจักหน่อย ตัวเลขแนวทางของ เอ่อเซียนหนึ่งเจ็ดเก้าท่านผู้ชมค่ะแอดจะใส่ไปในอันตัวเลขของ ต่อจากเลขพ่อพรหมเลยเนาะค่ะเนาะเพราะว่า ถ้าสมมุติว่า แอดมาเว้าเองเดี๋ยวมันสิเสีย คือคือบ่ได้พอสิบนาทีนะคะท่านผู้ชมค่ะแอดก็เลยขออนุญาตเอาตัวเลขแนวทางเซียนหนึ่งเจ็ดเก้าลงต่อจากพ่อพรหมเนาะค่ะเนาะเซียนหนึ่งเจ็ดเก้าตัวเลขแนวทางของเพิ่นนะคะ เอ่อเพิ่นวิ่งรูดที่หนึ่งศูนย์หกสามสองแต่เพิ่นเน้นที่หนึ่งที่ศูนย์ที่หกเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ตัวเลขแนวทางของเพิ่นมีหนึ่งสอง หนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหก ศูนย์หนึ่งศูนย์สองศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์หก หกเจ็ดหกแปดหกเก้าหกสองหกหนึ่งอันนี้คือตัวเลขแนวทางฮานอยของเพิ่นมืออื่นเนาะค่ะเนาะถามว่าคือกันบ่ซ้ำกันบ่ ซ้ำตัวใดเจนาง นะคะเดี๋ยวแอดแล่ไปก่อนนะคะ ตัวเลขที่คือกันซ้ำกันมีหนึ่งห้า มีหนึ่งห้าเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็หนึ่งสี่ เอา พอผมว่าให้ระวังเจ็ดกับหนึ่งแล้วก็หนึ่งสาม นี่คือตัวเลขแนวทางที่ซ้ำกันเนาะค่ะเนาะ ถามว่าตัวใดซ้ำกันอีกบ่ศูนย์สี่สี่ศูนย์ ศูนย์สี่สี่ศูนย์ศูนย์ห้าห้าศูนย์ ศูนย์ห้าห้าศูนย์ ตัวใดอีก หกหนึ่งก็เป็นไปได้เพราะว่าพ่อพ่มให้ระวังหลักหนึ่งกับหลักนี่หกหนึ่งนะคะ ท่านผู้ชมค่ะ หกสองกับตรงก็ของพ่อพ่มถ้าจับคู่ต่อไปหกสองกับตรงกัน ตัวใดอีก ก็จะมีประมาณนี้ค่ะท่านผู้ชมค่ะนี่คือตัวเลขแนวทางของ เอ่อเซียนหนึ่งเจ็ดเก้าก็ของพ่อพรหมที่เอามาเปรียบเทียบใส่กันเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิป ฮานอยร่วมพลัง ระหว่างของพ่อพรหมก็ของเซียนหนึ่งเจ็ดเก้าท่านผู้ชมค่ะแอดก็คอยท่านผู้ชมได้นำไปพิจารณานำไปคัดกรองนำไปเหตุการณ์บ้านก่อนหมู่เนาะค่ะเนาะเพิ่นให้ต่องวด ให้มาต่องวดได้ค่ะท่านผู้ชมค่ะหลังจากที่จบคลิปนี้แอดก็จะไป โทรหาเอ่อ หนุ่มโชคเพราะว่าหนุ่มโชคโทรมาแล้วแต่ว่าแอดยังค่าอัดคลิปของพ่อพรมก็ของเซียนหนึ่งเจ็ดเก้าอยู่ ก็ขอกราบขอบคุณทุกท่านทุกคนที่เขามาติดตามที่เขามารับชม ที่สนับสนุนแอดมาตลอดเนาะค่ะเนาะขอให้ทุกท่านทุกคนโชคหมานร่ำรวย ก็ขอแสดงความดีใจกับผู้มีโชคมือนี้ ขอแสดงความเสียใจกับผู้บ่ได้มือนี้นะคะบ่เป็นหยังกับท่านผู้ชมค่ะมีทุกมืออยู่ บ่ได้มือนี้มือใหม่เอาต่อนะคะเพราะฉะนั้นก็ขอให้ท่านผู้ชมได้ระมัดระวังในการ เอ่อ พิจารณาตัวเลขแนวทางเนาะค่ะเนาะ ก็อย่าซื้อหลายเพราะว่าฮานอยมีซุมืออยู่ถ้าเราซื้อหลายถ้าเราเสียเงินหลายเราสิเสียใจเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เอาท่านผู้ชมคะเจอกันใหม่คลิปหน้าท่านผู้ชมคะสำหรับคลิปนี้แอดขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ